นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉาสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคะมนานิทิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาความหลุดพ้นแห่งทุกข์นำแสดงธรรมโดยพระครูภาวนาชัยสิทธิ์ ท่านหลวงพ่อบุญลือธรรมกาโม วัดป่าภาวนาวิเวกจังหวัดราชบุรีครับ สำรวมกาย วาจาใจ ร่วมฟังธรรมและปฏิบัติธรรมโดยพร้อมเพรียงกัน สาธุพรหมาจโลกาธิปติสัมปติ สัตอัญชเลอันทิวรังอายาจาทา สันติทาสัตตาปราชคาคาธิกาเตเสตุธัมมังอนุกรรมปิมัง ปาชัง
เชิญนะจ๊ะเชิญนะจ๊ะตรงนี้เป็น สินค้าบุญทั้งหมดเลยนะคะมาเลยค่ะ ขอขอกระจาดก่อนตะเล็กไปเอาแล้วไปเอาแล้วยายาเจ๊เจ๊ไปเอาแล้ว กำลังไปเอาเจ๊ กำลังไปเอากำลังไปเอา ให้น้ำมาเลือกดอกไม้เลย จ้ากฐินของหลวงพ่อลง
อนุโมทนาสาธุนะ ร่ำรวยร่ำรวยนะ อืม อีกอันหนึ่งสาธุนะ ขอเชิญครับขอเชิญร่วมบุญกับหลวงพ่ออลงกตนะครับได้บุญสองต่อเลยนะ ทำตรงนี้ได้บุญสองต่อครับทำกับหลวงพ่ออลงกตหลวงพ่ออลงกตก็ถวายวัดสังฆทานต่ออ่านะ ขอเชิญครับ ขอเชิญได้เลยนะครับขอเชิญทางนี้ได้เลยนะครับอ่าจากสาธุครับกัน สาธุนะครับ
ขอบคุณนะหมู่บ้านธนีธรทุกท่านเลยค่ะ ที่นำคณะมาทอดกฐินในวันนี้นะคะขอบพระคุณทุกท่านเลยค่ะ วันนี้วัดวัดพระบาทน้ำพุก็เป็นประธานทอดกฐินให้กับวัดสังฆทานนะคะ หรือว่าทุกท่านจะฝากไปวัดพระบาท